ตอนนี้เราได้ข้อมูลแต่ว่ามันตรงนี้มันเป็นตัวเลขนะครับเวลาที่เราทำ visualize ตัวเลขพวกนี้มันต้องแปลความอีกนะเราพยายามจะเลี่ยงนะครับเราพยายามจะเลี่ยงเราจะไม่ใช้อะไรที่มันเป็นตัวเลขเป็นโค้ดเป็นรหัสใน visualize นะครับตอนนี้เราเห็นเป็นเดือนแล้วโอเค โดย default แล้วพวกกราฟ visualize มักจะเรียงจากมากไปน้อยให้กับเรา หรือเราจะเรียงจากน้อยไปมากนะวิธีการเรียงเรากด 3 จุดตัวนี้มันจะมี sorting ตัวกราฟของเรานะ sort axis แต่ตอนนี้วิธีการเรียงของมันเนี่ยมันเรียงตั้งแต่กราฟที่ 1 ก็คือตุลาคมธันวาอ๋อมันไม่ได้นะครับไม่ได้เรากดเรียงใหม่ดิกดเรียงตาม month name สิงหาก็ไม่ใช่อีก เรียงแบบเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ครับ เพราะว่าข้อมูลที่เป็นชื่อเดือนพวกนี้เนี่ยมันเป็นเทคกอไก่ขอไข่มันเรียงตามอักษรครับ แล้วจะทำยังไง เพราะว่าเราต้องการเรียงตั้งแต่เดือนที่ 1 มกราคมเนี่ยครับเราจะเรียงยังไงวิธีการนะครับ เรากดไปที่ชื่อเดือนที่เป็นตัวอักษรพวกนี้ก่อนครับ นะฮะนั่นคือเหตุผลว่าเรามักจะมีข้อมูลที่เป็นชื่อเดือน แล้วก็ต้องมีข้อมูลเลขเดือนคำว่ามันเห็นไหมฮะมันจะเป็นเลขเดือนที่กำกับว่า มกราคมเลข0เลข1เนี่ยฮะดังนั้นเรากดไปที่ชื่อเดือนก่อนครับ มันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า sort by column name นะบอกว่าให้ชื่อเดือนช่วยเรียงตามตัวเลขหน่อยได้ไหม หรือพูดง่ายๆมันคือ index ของคอลัมน์บางอย่างนะเช่นตอนนี้คือชื่อเดือนนะครับ ตอนนี้คุณบอกว่าคุณอยากได้ทำชาร์ตที่เป็นเรียงจากแผนกกก่อนได้ไหมแผนกขอที่หลัง ก็ใช้วิธี index นะครับ ก็กดเลือกชื่อแผนกเสร็จแล้วไปเลือกตัวเลขคอลัมน์ที่เป็นตัวเลข ตอนนี้เราพูดกลับมาที่ตัวเดือนของเรา ตรง month name เราเนี่ยเรามีชื่อตอนนี้ต้องการเรียงด้วยตัวเลขใช่ไหมก็คือคอลัมน์นี้มันเรากดไปที่ sort by ปุ๊บนะกดตัวนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยต้องกดตัวนี้ก่อนนะ กดชื่อเดือนก่อนนะแล้วก็ sort by แล้วก็เรียงด้วยตัวเลขเห็นไหมครับ แล้วยังไงอ่ะตอนนี้มันเรียงถูกแล้วนะครับ มกรากุมภามีนาถูกแล้วนะครับ